สวัสดีตอนเช้าวันปีใหม่ค่ะ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะกำลังออกเดินทางไปวัดป่าภูวังทองค่ะที่ศรีธาตุนะคะเรามาตักบาตรที่นี่ค่ะปีนี้เนาะทุกปีจะตักบาตรที่บ้านค่ะ อากาศเย็นค่ะเพื่อนๆอากาศเย็นแต่ก็ก็ไม่หนาวเกินไปค่ะ ก็ขอเก็บภาพนะคะบรรยากาศที่โบสถ์โบราณนะคะเพื่อนๆพอตักบาตรเสร็จแล้วก็ท่านก็ก็เข้ามานั่งนะคะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ถวายนะคะ เห็นหลวงตาไหมคะ หลวงตาผู้เป็นอริยสงฆ์และมีจิตเมตตานะคะชาวบ้านแถวนี้นับถือมากๆค่ะ มีพระแค่สี่รูปนะคะ ห่างจากบ้านเราประมาณสี่สิบโลแล้วไปเจอพี่น้อยด้วยนะคะคนหนองคายไปเจอกันค่ะ พี่น้อยมานอนสองคืนแล้วนะคะแต่ว่าน้องเขาถ่ายให้ไม่ค่อยชัดเลยเนาะรูปนี้มันน่าจะย้อนแสงค่ะ ขอเก็บภาพบริเวณรอบๆนะคะที่วัดนิดนึง ตรงนี้จะเป็นแถวบริเวณเจดีย์นะคะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยค่ะ ขึ้นไปถ่ายรูปเก็บภาพนิดนึงค่ะ ปีใหม่แล้วสดใสนิดนึงค่ะเก็บภาพถ่ายรูปกันค่ะเพื่อน ที่นี่เขามีตำนานนะวัดเนี้ยหลวงตาเขาจะมีเรื่องเล่านะคะแล้วเราก็ออกแล้วนะคะตรงนี้ ขับรถออกมาจากเจดีย์ออกมาทางวัดนะคะจะเจอโบสถ์นะคะโบสถ์สวยมากๆนะคะเป็นแบบ เป็นอิฐมอญด้วยแล้วไม่มีการฉาบด้วยนะเขาเรียกว่าทำแบบว่าเหมือนเปลือยๆนะคะเพื่อไม่มีการฉาบเราชอบโบราณแบบนี้ชอบมากนะคะ บริเวณวัดคือต้นไม้หนาแน่นแล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยทางออกไปต้นไผ่เยอะมากสวยค่ะไผ่ตรงนะคะเพื่อน และนะคะเป้าหมายต่อไปคือเราจะไป Pimmy cafe นะคะเพื่อนๆเป็นเนี่ยค่ะมาถึงแล้วนะคะ Pimmy cafe อยู่แถวบ้านเราเองแต่เราไม่รู้จักค่ะน้องๆที่หนองคายรู้จักก็เลยได้มาเที่ยวนะคะเขาบอกว่าขนมอร่อยจริงค่ะเพื่อนๆขนมอร่อยมากนะคะ แต่ราคาก็โอเคเหมือนกันแต่ขนมอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆนะ เราก็มาชมนะคะเขาก็ตกแต่งร้านสวยด้วยนะคะ บริเวณรอบๆร้านแล้วก็มีคนถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะคะ คนถ่ายให้ไม่มีก็ถ่ายเองก็จะแซวกันเองนะคะเพื่อนว่าจะตั้งยังไงกันดีนะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปเอากล่องของขวัญนะคะเพื่อนมาวางแล้วก็ตั้งถ่ายรูปกันแล้วก็มีการแซวกันด้วย <laughs> ว่าเราต้องช่วยตัวเองเพราะว่าเรารู้มุมตัวเองดีที่สุดนะคะอืมก็บรรยากาศน่ารักน่ารักสนุกสนุกค่ะเห็นไหมคะทุกคนหยิบกล่องของขวัญนี่นะคะวางนะคะแล้วก็ถ่ายเองเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนแบบแต่งตัวแบบว่าสมัยแบบวัยรุ่นทั้งนั้นเลยแต่เรากลับจากวัดนะคะเราก็เป็นชุดนี่ล่ะคนเดียวเลยในร้านนะคะ เก็บภาพค่ะกับบรรยากาศดีๆในวันปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสดชื่นนะคะตลอดปีและตลอดไปแล้วก็โชคดีด้วยมีโอกาสก็มาเที่ยวบ้านเรานะมีทั้งทะเลบัวแดงแล้วก็คาเฟ่นะคะที่สวยๆแบบนี้สามารถถ่ายรูปได้แล้วก็ขนมอร่อยมากกาแฟก็อร่อยค่ะ นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆครัวซองบอกได้เลยว่าอร่อยมากแล้วก็เค้กสตรอเบอรี่อร่อยค่ะและเรากินกับไส้หลาบย่าหวานค่ะเพื่อนๆโชคดีปีใหม่ค่ะ